สวัสดีครับจากบริษัท Wannakarn Medical ครับวันนี้ผมนพรัตน์นะครับจะมานำเสนอเตียง ผู้ป่วยปรับด้วยระบบไฟฟ้า 5 ฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้ใช้งานในICU เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับการใช้งานนะครับฟังก์ชันมากมายใช้งานคุ้มค่าและตัวนี้มีระบบการชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ รายละเอียดในการใช้งานตัวเตียงตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับเตียงตัวนี้นะครับเริ่มขออนุญาตแนะนำตั้งแต่ระบบล้อก่อนนะครับผมล้อตัวนี้นะครับเป็นระบบ central lock นะครับเป็น2ระบบก็คือสามารถล็อกและปลดล็อกได้ใช้งานง่ายด้วยคันเบรกตัวนี้ครับสีแดงตัวนี้จะบ่งบอกถึงการเบรกเพื่อล็อกนะครับ4ล้อจะล็อกพร้อมกันอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการปลดล็อกเนี่ยก็ให้เหยียบสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ทั้ง4ล้อก็จะปลดล็อกพร้อมกัน โดยล้อตัวนี้นะครับจุดเด่นของล้อตัวนี้นะครับก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่125มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้หน้ากว้างนะครับความหนาของล้อตัวนี้จะอยู่ที่70มิลลิเมตรจะดีกว่าล้อที่เป็นซิงเกิลหรือเป็นล้อเดี่ยวนะครับล้อตัวนี้ก็จะมีหน้ากว้างใหญ่ดีกว่าในการรองรับกระแทกได้ดีกว่านะครับวัสดุของล้อตัวนี้ผลิตด้วยเทคโนโลยีสูงนะครับทำจาก TPU Thermoplastic Polyethylene นะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ รองรับการกระแทกได้ดีนะครับเวลาเข็นเคลื่อนย้ายนะครับรองรับซับการกระแทกได้ดีทำให้ล้อตัวนี้นะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับต่อไปโครงเตียงครับตัวนี้ก็ทำจากเหล็กนะครับเคลือบสีกันสนิม นะครับผ่านกรรมวิธีอบฆ่าเชื้อแล้วก็ที่สำคัญคือ พ่นสีกันสนิมนะครับไร้รอยต่อนะครับตัวนี้ก็เป็นโครงเตียงสำเร็จรูปเลยครับจากโรงงานผู้ผลิต ในต่างประเทศนะครับต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุนะครับตัวราวปีกนกตัวนี้ก็คือทำจากโพลีเอทิลีน หรือ PP ซึ่งวัสดุนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลเป็นที่นิยมในโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าวัสดุแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะอบฆ่าเชื้อได้ที่อุณหภูมิ100 องศานะครับตัวหัวเตียง ปลายเตียงนะครับราวปีกนกก็ทำจาก PP หรือโพลีเอทิลีนนะครับเตียงตัวนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นนะครับ พิเศษเลย นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมจะชอบมากๆเลยคือการปรับต่ำนะครับตัวนี้ปรับต่ำได้ถึง36เซนติเมตรปรับสูงขึ้นนะครับได้ประมาณ78เซนติเมตรนะครับตัวเตียงมีความยาวมากถึง105เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวนะครับในแนวนอนเนี่ยนะครับอยู่ที่210เซนติเมตรนะครับผมรายละเอียดในการใช้งานเตียงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับเริ่มแรกครับก็คือเตียงตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้งาน Handset Control หรือรีโมทควบคุมด้วยมือ หรือจะเป็นรีโมท Nurse Control ตัวนี้จะเป็นรีโมทที่พี่พยาบาลหรือคุณหมอนะครับเป็นคนควบคุมดูแลนะครับหรือจะเป็นรีโมท Built-in Control ตัวนี้ก็คือฝังอยู่ที่ปีกนกนะครับส่วนหัวเตียงมีทั้งนอกทั้งในนะครับผมขออนุญาตแนะนำในเรื่องของ Handset Control ก่อนคือรีโมทมีสายครับมีสายแล้วก็สามารถยืดได้แบบนี้นะครับวิธีการปรับนะครับง่ายมากเลยครับ เราต้องการปรับนะครับอันดับแรกเรากดปุ่มเปิดนะครับให้ไฟติดก่อนนะครับ เมื่อไฟติดแล้วนะครับเราสามารถปรับได้เลยเราต้องการปรับท่าไหนยกอย่างเช่นดูสัญลักษณ์รูปเป็นหลักนะครับตรงนี้จะเป็นหัวกับเท้าถ้าเกิดเราต้องการปรับหัวขึ้นหัวลงนะครับตรงก็คือกดตรงนี้นะครับลูกศรลง ทางด้านศีรษะก็จะลงมาแบบนี้นะครับ มอเตอร์จะ smooth นิ่มเสียงเงียบนะครับ แล้วก็จะไม่ลงเร็วเกินไปพอดีพอดีนะทำให้คนไข้รู้สึกไม่เวียนหัวนะครับลงช้าๆต่อไปท่าที่2ครับไปเป็นท่าปลายเท้าเนี่ยนะครับเราต้องการกดขึ้นหรือกดลงผมขออนุญาตกดลงให้ดูนะครับเตียงก็จะลงแบบนี้ ถ้าเราต้องการกดขึ้นนะครับง่ายๆครับก็กดข้างบนเป็นการกดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเตียงยังมีท่าอีกมากมายตัวนี้จะมีมอเตอร์4ตัวปรับได้ไม่น้อยกว่า5ท่านะครับผมนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการปรับ2ท่าพร้อมกันคือปรับพนักพิงหลังและปลายเท้าขึ้นลงพร้อมกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือขึ้นนะครับผม ถ้าเราต้องการพนักพิงหลังและปลายเท้าลงพร้อมกันก็กด ลงแค่ปุ่มเดียวครับมันก็จะลงพร้อมกันแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการปรับทั้งเตียงเลยครับปรับสูงหรือปรับต่ำอย่างที่ผมกราบเรียนไปเมื่อสักครู่เตียงตัวนี้มีจุดเด่นปรับต่ำสุดได้ถึง36เซนติเมตรประมาณหน้าแข้งเราเองครับผมนะครับถ้าต้องการปรับต่ำก็ ง่ายๆครับกดลงมาเตียงก็จะปรับ ต่ำได้ถึง36เซนติเมตรหรือถ้าเราต้องการสูงก็กดสูงครับ จะปรับสูงสุดประมาณ78เซนติเมตรครับผมนะครับ ต่อไปท่านี้ครับจะเป็นท่า Trendelenburg Reverse หรือเรียกว่าท่าหัวต่ำปลายเท้าสูงถ้าเราต้องการนะครับ กดเนี่ยให้ทางด้าน หัวคนไข้ต่ำนะครับเราก็กดท่านี้นะครับ ก็จะเป็นท่า Trendelenburg กลับกันครับให้ ปลายเท้าต่ำ ศีรษะสูงก็เป็น reverse Trendelenburg นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของรีโมทคอนโทรลยังไม่พอครับยังมีปุ่มไฟด้วยนะครับไฟตัวนี้คือเป็นการเปิดไฟที่รีโมท นี่ครับถ้าในกรณีที่อยู่ตอนกลางคืนนะครับต้องการแสงสว่าง ส่องมาที่รีโมทจะได้เห็นท่าชัดเจนในการปรับ ก็สามารถกดไฟได้นะครับผม ตัวแดงๆตัวนี้จะเป็น CPR ไฟฟ้านะครับ เป็น Electric CPR หมายถึงถ้าเราต้องการช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินจริงๆนะครับ ถ้าปุ่มแดงนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินเท่านั้น ถ้าไม่ฉุกเฉินไม่ต้องกดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าต้องการกดเพื่อ จะช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน ให้กดปุ่มเดียวเท่านั้นคือ CPR ตัวนี้นะครับ เตียงก็จะลงเป็นท่าระนาบเลยครับอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อ ให้ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันง่ายๆครับของการใช้งานในเรื่องของ Handset Control ครับ ต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของ Nurse Control Nurse Control ตัวนี้ก็คือจะออกแบบมาให้ทางคุณหมอและพี่พยาบาลกดนะครับ หรือคนที่ดูแลนะครับ กดง่ายๆครับ ต้องการกด Nurse Control เนี่ยเรากดปุ่มเปิดก่อนนะครับ กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะครับ เราก็สามารถกดได้เลยว่าจะต้องการกดท่าอะไรนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัว Nurse Control นะครับ ปุ่มแรกก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มในเรื่องของการเลือกโหมด การชั่งน้ำหนักนะครับ คนป่วย นะครับ ตัวนี้จะสามารถชั่งน้ำหนักได้นะครับ โดยการเลือกโหมดจะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกัน คือโหมดกิโลกรัมกับโหมดปอนด์นะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันต่อเข้ากับ เซนทรัลนะครับของตัวมอนิเตอร์โรงพยาบาลครับ ต้องการ เตือนไปยังหน้าจอนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปครับ จะเป็นในเรื่องของพยาบาล ตัวนี้หมายความว่าเราต้องการนะครับให้ผู้ป่วย มี alarm บน ตั้งค่า alarm ผู้ป่วยครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยลงจากเตียงแล้วเตียงจะ alarm อย่างนี้ครับผมนะครับ หรือว่า ในกรณีที่ผู้ป่วยมีการขยับตัวรุนแรงเตียงก็จะ ดังขึ้นมาเพื่อให้พี่พยาบาลทราบ ว่าขณะนี้ผู้ป่วยนอนอยู่แล้วมีสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับ จะได้ไปติดตามผู้ป่วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีปุ่มล็อกด้วย ปุ่มล็อกตัวนี้สามารถล็อกท่าได้นะครับผมก็จะง่ายต่อการ ไม่ให้ผู้ป่วยกดหรือว่าญาติคนไข้เวลาเข้ามานะครับ ก็สามารถล็อกท่าได้นะครับ เพื่อเป็นการ สร้างความปลอดภัยนะครับ ให้กับผู้ป่วยแล้วก็พี่พยาบาลไม่ต้องมาวุ่นวาย ในเรื่องของญาติคนไข้ครับ บางทีเด็กมาเยี่ยมแล้วมือเด็กอาจจะซุกซนนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับไม่ได้ แล้วก็ยังมีปุ่มหยุดฉุกเฉิน ปุ่ม stop ตัวนี้ที่สำคัญคือมีฟังก์ชันมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Cardiac Chair เป็นฟังก์ชันที่ปรับปุ่มเดียวขึ้นมาเป็นท่านั่ง เป็นฟังก์ชันที่ปรับปุ่มเดียวขึ้นมาให้คุณหมอได้ตรวจในท่านอนนอนราบ ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับให้คุณหมอยืนข้างเตียงแล้วตรวจคนไข้ได้สะดวกครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับกดปุ่มเดียวเนี่ยให้คนไข้สามารถลุกลงจากเตียงได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกดหลายท่าให้ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา present ทีละฟังก์ชันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ คือหัวนะครับ ถ้าต้องการกดนะครับ ให้ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้พิเศษเลยครับหน้าจอจะเป็น LCD โอ้โหเห็นชัดเจนในกรณีที่ชั่งน้ำหนักผู้ป่วยเนี่ยเห็นตัวเลขใหญ่มากๆเลยครับทำให้พี่บานคุณหมอชอบมากนะครับผมในกรณีที่ต้องการให้คนไข้นะครับ ปรับขึ้นมาเป็นท่านั่งนะครับเราสามารถกดปุ่มสัญลักษณ์ที่เป็นท่านั่งได้เลยปุ่มเดียวเท่านั้นคนไข้จะขึ้นมาเป็นท่านั่งแบบนี้เลยครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับเตียงก็จะค่อยๆปรับรูปขึ้นมาเป็นท่านั่งนะครับแบบนี้ครับผม ถ้าเราต้องการ พอแล้วครับก็ให้หยุดกด หยุดกดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นท่านั่งอย่างนี้นะครับต่อไปท่านี้ก็คือมีรูปคนตรวจนะครับแล้วก็ลักษณะคือเตียงอยู่ในท่าระนาบนั่นหมายความว่าปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับให้คุณหมอพยาบาลมาตรวจคนไข้ข้างเตียงนะครับกดได้เลยครับ เตียงตัวนี้ก็จะลงอยู่ในท่าระนาบแล้วก็จะปรับความสูงขึ้นไปให้เหมาะสมกับ คุณหมอยืนข้างเตียงนะครับสมมุติคุณหมอจะตรวจคนไข้นะครับ แค่กดปุ่มนี้เบาๆนะครับ นี่ครับ กดค้างไว้นะครับ เตียงก็จะปรับสู่ในท่าระนาบ นะครับ ก็จะเป็นท่าเห็นไหมครับก็จะเป็นท่ายกขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อ ให้ความสูงของเตียงเนี้ย balance กับคุณหมอหรือพี่พยาบาลยืนข้างเตียงก็สามารถทำหัตถการคนไข้ได้เช็ดหน้าเช็ดตาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออาจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับสะดวกสบายบริเวณข้างเตียงต่อไปครับเป็นฟังก์ชันของคนไข้ถ้าคุณหมอหรือพี่พยาบาลนะครับต้องการให้คนไข้ลงจากเตียงนะครับเราไม่จำเป็นต้องกดหลายท่าครับกดท่าเดียวท่านี้นะครับ จะสังเกตว่าเตียงเนี่ยนะครับจะต่ำสุดก่อน เตียงจะลงโดยอัตโนมัติกดปุ่มเดียวนะครับเตียงจะลงต่ำสุดแล้วก็จะค่อยๆยกเมื่อต่ำสุดแล้วนะครับเตียงจะค่อยๆยกพนักพิงหลังขึ้นมา เป็นท่าปรับขึ้นมาให้พนักพิงหลังของคนไข้เนี่ยขึ้นมานั่งแล้วคนไข้สามารถหย่อนขาได้เลยนะครับดูนะครับ ก่อนอื่นคือปรับให้ต่ำสุดก่อน อย่างที่ผมกราบเรียนต่ำสุดขนาดนี้เนี่ยต่ำสุดอยู่ประมาณ36เซนติเมตร นะครับนี่อันนี้คือเป็นปุ่มเดียวเลยนะครับผมกดปุ่มเดียว เป็นปุ่มที่ให้คนไข้ พร้อมที่จะลงจากเตียงอาจจะลงไป เข้าห้องน้ำหรือไปทำกายภาพบำบัดนะครับหรืออาจจะไม่ได้นอนเตียงนี้แล้วลงง่ายๆเพื่อความปลอดภัยครับ คนไข้ก็ลงได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับถ้าเป็นเตียงรุ่นอื่นต้องกดหลายท่านะครับเตียงรุ่นนี้ออกแบบมาถ้าจะลงจากเตียงกดท่าเดียวถ้าจะให้คุณหมอตรวจกดท่าเดียวนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็กดปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับเตียงก็จะ ลงแบบนี้นะครับผม ลงมาแบบนี้ เวลาสมมุติความเป็นจริงก็คือนี่ครับลงง่ายเลยเห็นไหมครับ ลงจากเตียงง่ายมาก ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายครับ ฟังก์ชันต่อไปครับก็คือจะเป็นในเรื่องของอะไรครับ เป็นนี่ที่ผมกราบเรียนครับเป็น CPR ก็จะคล้ายๆกับรีโมทเมื่อสักครู่นะครับ ในการกด CPR นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน กดปุ๊บหลังก็จะลงนะครับ อยู่ในตำแหน่ง CPR นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกมากมายครับ วิธีการล็อกหมดเลยนะครับ ให้กดปุ่ม stop นะครับผม ไฟจะติดทั้ง 4 ดวงอย่างนี้นะครับ คือล็อกทั้งหมดเลย ไม่สามารถปรับได้ ถ้าเราต้องการปลดล็อกก็ให้กดปุ่ม stop อีกทีหนึ่งครับ ไฟจะหายไป ไฟจะหายไป ก็สามารถปลดได้ ในฟังก์ชันต่อไปผมจะเป็นการทดสอบการ ชั่งน้ำหนักนะครับ โดยตุ้มตัวนี้นะครับ จะเป็นตุ้มน้ำหนัก 10 กิโล ซึ่งจะมีใบ certificate ใบรับรองน้ำหนักมาให้เรียบร้อย มีสติกเกอร์แปะนะครับ ผ่านการทดสอบนะครับ ในเรื่องของ ตุ้มตัวนี้นะครับ เราจะเอาตุ้มตัวนี้นะครับ ไปวางเปรียบเสมือนคนไข้ เปรียบเสมือนคนไข้ขึ้นเตียงครับ สมมุติเราปูหมอนผ้าห่มอะไรไปแล้วนะครับ คุณหมอ บอกว่าให้คนไข้ขึ้นเตียงได้ก็คนไข้คนนี้ขึ้นเตียงได้เลย เมื่อขึ้นเตียงไปแล้วนะครับ น้ำหนักคนไข้จะโชว์อยู่ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ อยู่ 10 กิโลพอดีเลย ตรงเป๊ะเลยนะครับ 10 กิโลตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือต้องน้ำหนักคนไข้ก็จะอยู่บนหน้าจอนี้เลย ง่ายๆครับ คุณลูกค้า แค่นี้เองครับ จบครับ ในกรณีที่เราต้องการตั้งค่า alarm นะครับ สมมุติว่า คนไข้เรากดปุ่มนี้พยาบาลต้องการ alarm เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ลุกลงจากเตียง โดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับ สมมุติเราก็กดไป ไฟตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ คุณลูกค้า สีเขียวจะติดนะพี่ เมื่อใดที่คนไข้ลงโดยไม่ได้บอกพยาบาลไม่ได้บอกคุณหมอ ลงเฉยๆอาจจะลงไป ห้องน้ำเองโดยไม่ได้บอกนะครับ ตัว Nurse Control ตัวนี้จะมีเสียง alarm ครับ เตือนให้คุณหมอหรือพี่พยาบาลทราบแล้ว เตียงตัวนี้คนไข้ลงแล้ว หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พยาบาลสามารถก็เข้ามาดูได้นะครับนี่ตัว built-in control นะครับ ก็จะฝังอยู่ที่ปีกส่วนศีรษะส่วนบนนะครับ ก็จะมีนอกกับในรายละเอียดเนี่ยใช้งานเหมือนกันเลยครับ ก็คือจะสามารถปรับ หัวได้ ปรับปลายเท้าได้ ปรับสูงต่ำปรับ Trendelenburg และ Reverse Trendelenburg ได้นะครับ ก็จะเป็น CPR ไฟฟ้าได้ ด้านในครับผม ด้านในมีฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีจุดเด่นคือมีปุ่มหนึ่งที่สามารถคนไข้กดได้เองเลย คือ เป็นปุ่มที่เขาออกแบบมาแล้วครับ ให้คนไข้ลงจากเตียงนะครับ ก็จะกดปุ่มเดียวคนไข้ก็เตียงมันจะต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็จะปรับพนักพิงหลังขึ้น เพื่อให้คนไข้ลงจากเตียงเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ เอาละครับ เตียงตัวนี้ยังมีระบบElectric CPR แล้วก็ Manual CPR นะครับ จุดเด่นของราว2ราวเนี่ยจะมีระยะห่างไม่เกิน 6 เซนติเมตรนะความปลอดภัยสูงนะเพื่อไม่ให้แขนคนไข้นะครับพาด ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแกลบค่อนข้างที่จะช่องว่างที่จะไม่มากนะครับ เป็นสร้างความปลอดภัย ในขณะเดียวกันปลายเตียงเนี่ยเขาออกแบบมาให้คุณหมอพยาบาลทำหัตถการได้ กรณีที่ราวกันเตียง 2 ชิ้นไม่ยาวทั้งเตียงเนี่ยนะครับ จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือตรงปลายเตียงตรงนี้จะว่างไว้ดีครับ ในกรณีที่คุณหมอพยาบาลคือเข้ามา ทำอะไรกับคนไข้โดยที่เราไม่ต้องกดราวนะครับ สามารถยืนข้างนี้ได้เลย แล้วก็ทำได้เลย จะง่ายกว่านะครับทำหัตถการได้ง่าย แต่ถ้าเป็น ปีกราวกันตกที่ยาวแบบนี้นะครับ พี่พยาบาลต้องกดลงไม่งั้น ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าปีกมันค้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเตียงตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีองศาบอกด้วยนะครับ คุณพี่พยาบาลครับไม่ว่าในการปรับใดๆ ก็มีองศาบอก องศามีทั้งหมด 4 ชิ้นนะฮะอยู่ที่ปีก นะครับ อยู่ที่ตัวปีกครับ ปีกตรงนี้เอาขึ้นเอาลงง่ายครับ เวลาเอาขึ้นก็ดึงได้เลยเอาลงก็ลง นะครับ ดึงลงอย่างนี้นะครับ จะมีโช้คแก๊สสปริงรองรับการกระแทกนะครับ รองรับการกระแทกเห็นไหมครับ รองรับการกระแทก ถ้าเราต้องการดึงขึ้นก็คือดึงขึ้นได้เลย มาพร้อมด้วย manual CPR ครับ manual CPR ถ้าเราต้องการ ที่จะทำ CPR ผู้ป่วยช่วยชีวิตฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราไม่อยากกดไฟฟ้ากด manual CPR ก็ได้ครับ การกด manual CPR ก็คือกดเบาๆนะครับ จากนั้นเตียงก็จะลงแบบนี้นะครับ นะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือมาเป็นมอเตอร์อย่างที่ผมกล่าวเรียน4ตัว ด้านนี้นะครับ จะเหนือ CPR ขึ้นไปก็คือจะเป็นสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ฉุกเฉิน สำหรับกรณีเราต้องการให้เตียงทำงานหรือให้ระบบเตียงทั้งหมดหยุดทำงาน สมมุติถ้าต้องการให้ระบบเตียงทั้งหมดหยุดทำงานนะครับ กดเข้าไปเนี่ยเตียงจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ เปิดก็ไม่ได้ครับ เปิดได้แต่ทำงานไม่ได้ ทำงานอะไรไม่ได้เลย นะครับ เหมือนคล้ายๆล็อกท่า แต่ตัวนี้จะดีกว่า คือเป็นสวิตช์สั่งตายเลยครับ สั่งให้ ไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าต้องการทำงานครับ จะต้องดึงออกมา หมุนมันออกมา หมุนออกมาแบบนี้นะครับ เตียงก็จะเข้าสู่ระบบ พร้อมที่จะให้ทำงานนะครับผม เอาละครับ เตียงตัวนี้ก็เป็นเตียง ICU 5 ฟังก์ชันนะครับ มีรีโมท 6 ตำแหน่ง ปรับได้ 6 ตำแหน่งครับ อยู่ที่ติดตั้งสำเร็จรูปอยู่ที่บริเวณราวปีกนกด้านในด้านนอก รวมเป็น 4 ตำแหน่ง และก็อันนี้คือตำแหน่งที่ 5 และ Nurse Control ตำแหน่งที่ 6 นะครับ มาพร้อมด้วยระบบการชั่งน้ำหนักได้นะครับ ระบบล้อเป็น central lock รับน้ำหนักได้ประมาณ 250 กิโลกรัมนะครับ ปลายเตียงยืดได้ด้วยครับ มี extension ยืดออกมาได้ประมาณ 20 เซนติเมตร เหมาะมากๆสำหรับคนไข้ที่ตัวยาวหรือต้องการยืดปลายเตียงนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงราวกันตกทำจากวัสดุ PP โพลีเอทิลีนนะครับเสาน้ำเกลือตัวนี้มี4ตะขอนะครับ ยืดขึ้นยืดลงได้ล็อกได้นะครับ เตียงตัวนี้มีจุดเด่นมากมายใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงนะครับ ถอดออกง่ายๆนะครับ มีสลักตรงนี้ครับคุณลูกค้า สลักตรงนี้นะครับ สีเทาๆเนี่ยงัดขึ้นงัดขึ้นทั้งสองข้างครับ งัดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ดึงตรงๆครับ ดึงออกเลยครับ ง่ายๆเลยครับ ดึงออกมาครับ ถ้าต้องการสวมใส่ก็ง่าย ๆ ครับ ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลง เอาลงครับ แค่นี้เองครับผม ครับได้ละง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถอดง่ายนะครับ เน้นการถอดเข้าถอดออกใช้งานสะดวกสบายครับ พื้นเตียงตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก็คือจะเป็นชิ้นๆนะครับ ตัวนี้ทำจากโพลีเอทิลีน PP สามารถถอดได้นะครับเนี่ยถอดแบบนี้ได้นะครับ มีประมาณ 10 ชิ้น โดยประมาณนะครับ 10 ชิ้น คือการที่ถอดออกได้ทุกชิ้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ maintenance นะครับบำรุงรักษามอเตอร์ โครงเตียงที่อยู่ใต้พื้นเตียง นะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถอบฆ่าเชื้อได้ด้วยนะครับ ชิ้นนี้ถ้าเผื่อโรงพยาบาลไหนสนใจนะครับ ก็สามารถถอดได้หมดเลยทุกชิ้นนะครับ ไปอบฆ่าเชื้อได้นะครับ ที่อุณหภูมิ100 องศา เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆครับ ใส่เข้าไปตามล็อกแล้วก็กดเข้าไป มีทั้งหมด ประมาณ 10 ชิ้นนะครับ พื้นเตียงตัวนี้ก็ออกแบบมาแล้วครับ ให้รองรับน้ำหนักคนไข้ได้ดี เน้นในเรื่องการทำสะอาดดูแลที่สำคัญ เน้นในการ maintenance ง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ คุณหมอพยาบาลโรงพยาบาลไหนสนใจ สามารถติดต่อบริษัท Wannakarn Medical ได้เลยนะครับ บริษัทเรามีสินค้านะครับ พร้อมที่จะไปนำเสนอไป demon ไปทดลองการใช้งานนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ รวมไปถึงบริษัทเราเน้นการบริการหลังขาย after service อย่างดีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ มีสำรองการใช้งานนะครับ แล้วก็เราผ่านการอบรมในการ training เตียงในการบำรุงรักษาเตียงอย่างดีนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมนพรัตน์ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ